พระอาจารย์ทุกๆรูป
เราไป
ขอเจริญพร
เราไปเล่นนั่นติ
ดร. yasothara
เสียเลย
กับผมพระทองจันทร์อินทปัญโย
โอ้เสียงรอแต่ว่า
อยู่วัดสระแก้วสองห้องตำบลหนองมัวอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ วันนี้กับผมจะมา เสนอ ข้อ วิปัสสนากรรมฐาน ที่เกิดผลดีทางโลกและทางธรรม วิปัสสนากรรมฐานเป็นเรื่องของการศึกษาชีวิตเพื่อที่จะ ปลดเปลื้องกิเลสหรือความทุกข์ต่างๆให้ออกไปจากชีวิตอันนำมาซึ่งการ ดับทุกข์ และความสงบสุขทั้งกายและใจ คือการปล่อยวางและไม่ยึดติด ไม่ว่าจะปล่อยวางจากกิเลส ความทุกข์และ ความคาดหวัง โดยวิปัสสนากรรมฐานที่เป็นนิยม และผู้คนปฏิบัติตามกันเยอะๆมีอยู่3ข้อ ข้อ1ยุบหนอพองหนอ เป็นการตั้งสติไว้ที่หน้าท้อง หรือกับภาวนาว่า ยุบหนอพองหนอตามความเคลื่อนไหว 2. การนั่งสมาธิเป็นการเจริญสติปัญญา 3. การเดินจงกรม 4. มีสติการเคลื่อนไหวใน อิริยาบถต่างๆผมก็ขอ เสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ